ชาวลาวลือกันสนั่นโซเชียลว่าสถานที่แห่งนี้คือวังเวียงสปป.ลาว แต่มารู้ความจริงทีหลังแทบจะไม่เชื่อสายตา ไม่มีชาวไทยแม้แต่คนเดียว 250 คนคือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติล้วนๆรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามดูกันนะครับพี่ๆ FC ทั้งหลาย
And I think maybe 350 people now.
Yeah, like this. This is crazy. So many people.
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องป้องป่ายมดสุขูสุคนมาพบกับสมจิตละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 153 ส่วน EP ที่ 152 นั้นนะครับ สมจิตได้นำเสนอเกี่ยวกับความคิดเห็นของชาวลาว เมื่อมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาเที่ยวลาว แต่นำเอาสิ่งอำนวยความสะดวกมาเองเกือบทุกอย่าง และสำหรับ EP ที่ 153 นี้นะครับ สมจิตจะมานำเสนอเกี่ยวกับชาวต่างชาติที่ไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่ชาวลาวต่างลือกันว่ามันคือวังเวียงสปป.ลาว แต่มารู้ทีหลังปรากฏว่าไม่ใช่ แต่ก่อนจะเข้ารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้นะครับ สมจิตขอเกริ่นไว้ก่อนว่าในวันนี้สมจิตจะมานำเสนอ 3 ประเด็นด้วยกัน 1 จะเป็นวิดีโอไฮไลท์ของคุณนาตาลีและคุณคาร์ลอสนะครับ 2 จะเป็นมุมมองของสมจิตและบทสรุปที่สมจิตสรุปมาจากวิดีโอของทั้งสอง 3 จะเป็นมุมมองของชาวไทยและชาวต่างชาติต่อกับสถานที่ท่องเที่ยวที่อำเภอปาย ต่อไปนี้คือรายละเอียด แต่ก่อนจะไปฟังมุมมองของสมจิตนะครับ สมจิตจะพาพี่ๆ FC ไปดูไฮไลท์วิดีโอของคุณนาตาลีและคุณคาร์ลอสไปเราไปดูกันนะครับ
And I think maybe 350 people now, but it is madness. The tourist police are here.
Yeah.
Where's the app?
With application about like police I alert you. If you need some help, you can download by the application.
Yeah.
It's like an alarm.
So they have a paper for all the tourists here. So before you go, you can get the app, and then if you need help, they will come help you. <laughs>
Yeah, for sure.
Thank you.
Thank you.
Yeah, like this. This is crazy. So many people. That's insane. So many people here. That's insane.
We made it!
Yeah, like so far it was so fun.
Yeah.
ก็จบลงไปแล้วนะครับวิดีโอสั้นๆ หรือว่าจะเรียกว่าไฮไลท์ก็ได้นะครับของคุณนัตตาลีและคุณแคลอส ความเป็นจริงสถานที่แห่งนี้เคยเป็นไวรัลบนโซเชียลของชาวลาว หลายๆคนเข้าใจผิดว่าสถานที่ที่เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินี่คือวังเวียงสปป.ลาว แต่มารู้ที่หลังว่าสถานที่ดังกล่าวอยู่ที่อำเภอปายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ และในวันนี้นะครับสมจิตจะมานำเสนอบทสรุปจากคลิปวิดีโอของคุณนาตาลีและคุณแคลอสรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามดูกันนะครับพี่ๆ FC ทั้งหลายไป คู่รักชาวต่างชาติจากอเมริกาและสเปนนั่งรถทัวร์จากกรุงเทพไปยังเชียงใหม่มีเป้าหมายจะเที่ยวทั่วภาคเหนือของประเทศไทย สิ่งหนึ่งที่อยู่ใน list ของพวกเขาก็คือการไปเยี่ยมชมอำเภอปาย ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงสำหรับชาวต่างชาติ เมื่อมาถึงปาย สิ่งที่นักท่องเที่ยวจะได้ยินเกี่ยวกับปายก็คือ Tipsy Tubing นะครับ หรือเราจะเรียกว่ากิจกรรมล่องห่วงยางนั่นเองนะครับ และตอนแรกๆ พวกเขาก็ไม่แน่ใจว่าจะไปเล่นน้ำที่อำเภอปายหรือไม่ แต่พอสมัครไปก็ได้ยินจากหลายๆคนว่ามันดีมาก พวกเขาใช้บริการของบริษัทปาย Authentic Travel ซึ่งเป็นบริษัทที่ดีที่สุดเกี่ยวกับ Tipsy Tubing นะครับ หากมีใครต้องการประสบการณ์ที่บ้าคลั่ง แบบนี้รวมกับ backpacker คนอื่นๆ อีกหลายร้อยคนที่ล่องไปตามแม่น้ำนะครับ ราคาเพียงคนละ 250 บาทเท่านั้น และที่สำคัญจะมีแค่วันอังคารและวันศุกร์เท่านั้นนะครับผม คุณนัตตาลีและแคลอสไปพบกับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ หรือว่า backpacker คนอื่นๆ ที่สำนักงานของไป Authentic Travel บนถนนคนเดินตามเวลาที่กำหนดไว้ ภายหลังที่ทุกคนมาครบแล้วก็เดินไปยังรถบรรทุกที่จะพาพวกเขาไปที่แม่น้ำใช้เวลาขับรถประมาณ 15-20 นาที ระหว่างทางพวกเขาก็แวะซื้อเครื่องดื่มด้วยพอมาถึงที่แม่น้ำพวกเขาก็ยอมรับว่าทุกอย่างมันเกินคาดมาก ถ้าไม่ได้มาถือว่าพลาดครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เมื่อมาถึงเชียงใหม่นะครับ หลังจากนั้นตำรวจท่องเที่ยวอยู่ที่ปายก็แนะนำแอปแอปหนึ่งที่มีชื่อว่า Tourist I Love You ในกรณีที่นักท่องเที่ยวต้องการความช่วยเหลือ หรือว่ามีความเดือดร้อนก็สามารถที่จะใช้แอปนี้นะครับ เพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่ หลังจากนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะมาช่วยทันทีนะครับ ต้องยอมรับเลยว่าเจ้าหน้าที่เองก็ใจดีมากๆ มีความเป็นกันเองเป็นมิตรนะครับ หลังจากนั้นพวกเขาก็ซื้อเบียร์เพิ่ม เมื่อเห็นภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ ก็ดีใจแทนชาวไทยนะครับ ที่มีนักท่องเที่ยวแห่กันมาเที่ยวไทยเยอะเลยนะครับ ต่อมานะครับ เจ้าหน้าที่ของแหล่งท่องเที่ยวดังกล่าวได้แจ้งกฎระเบียบก่อนจะลงเล่นน้ำว่าภายหลังล่องห่วงยางไปถึงที่เส้นชัยนะครับ ก่อนจะกลับไปยังถนนคนเดิน ต้องสวมใช้เสื้อผ้าปกปิดนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นเวลาแห่งความสนุกสนาน แต่สิ่งที่ชาวต่างชาติต้องร้องว้าวก็คือความเย็นของแม่น้ำนะครับ แน่นอนว่าแคลอสและชาวต่างชาติคนอื่นก็สนุกสนานกับการล่องห่วงยางก่อนเริ่มล่องยางนะครับ ทุกๆคนที่เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวก็ร่วมกันนับถอยหลังหรือว่าเข้าดาว และเริ่มการล่องเรืออย่างสนุกสนาน ไม่นานทุกๆคนก็มาถึงเส้นชัย และก็เป็นเวลาของการสนุกสนานกับปาร์ตี้โฟมริมแม่น้ำก่อนจะจบทริปนะครับทั้งสองสารภาพจากใจว่าการล่องห่วงยางในวันนี้สนุกสนานมากๆ ตั้งแต่เริ่มต้นทำกิจกรรมจนจบนะครับ ก็ยังสนุกไม่ผิดหวังที่เลือกมาที่อำเภอปายเพื่อมา ล่องห่วงยางนะครับ หรือว่า Tipsy Tubing นั่นเอง ซึ่งก็เป็นที่ถูกอกถูกใจแก่ชาวต่างชาติมากๆ ต่อไปนี้นะครับ สมจิตจะพาไปดูมุมมองของชาวไทยและชาวต่างชาติ ว่าพวกเขาจะมีมุมมองอย่างไร เมื่อเห็นชาวต่างชาติแห่เข้าไป หรือว่าแห่ไปเที่ยวที่อำเภอปายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งแต่ละครั้งยอมรับว่าคนที่มาใช้บริการหรือว่าคนที่มาร่วมทำกิจกรรมเนี่ยนะครับ 200 300 400 คนเลยทีเดียวนะครับผมแล้วแต่วันนะครับ ต่อไปนี้นะครับคือจะเป็นมุมมองของชาวไทยและชาวต่างชาติ เราไปดูกันว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไร เรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวไทยคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่า ฉันคิดว่ามันดีมากที่คนถ่ายวิดีโอล่องห่วงยางในปายเป็นเรื่องใหม่สำหรับฉันในฐานะคนไทยเช่นกัน ฉันดีใจที่เห็นนักท่องเที่ยวทุกคนสนุกสนานกับการล่องห่วงยางนะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่ 2 จากชาวไทยคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่าเที่ยวให้สนุกสนานแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับวิดีโอทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย Thank you so much for everything in Thai นะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่ 3 จากชาวไทยคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่ามันสนุกมาก อยากให้ทั้งคู่อยู่เมืองไทยนานๆ หรืออยู่ตลอดไปเลยก็ได้นะครับ ก็เห็นความเห็นอกเห็นใจ และความประทับใจของชาวไทยนะครับ เมื่อมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทย เรามาต่อที่มุมมองที่ 4 จากชาวไทยคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าว้าวว้าวว้าวดูแล้วสนุกสนานมากๆเลย ดูไปยิ้มไปให้นักท่องเที่ยวทุกคนมีความสุข พวกเราคนไทยทุกคนก็มีความสุขไปด้วย ปลื้มปริ่มมากๆ เห็นต่างชาติเยอะๆแบบนี้ เป็นประเทศที่ใครๆก็อยากมา ไม่ผิดหวังแน่ๆ ล่องห่วงยางแม่น้ำปาย ชอบแช่แม่น้ำเย็นๆสบายๆจะกลับไปเที่ยวอีกครั้งบาย เราดูคลิปของพวกคุณต่อไปนะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่ 5 จากชาวไทยคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่า ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะ เห็นพวกคุณมีความสุขและสนุกก็ดีทำอะไรที่แปลกใหม่ทำอะไรที่ไม่เหมือนเดิม ไม่น่าเบื่อมีสีสันสนุก มีเพื่อนๆ เห็นพวกคุณก็สนุกไปด้วย ตอนนี้หน้าร้อนที่ไทยคิดว่าจะเย็นสบายนะครับผม เรามาต่อที่มุมมองที่ 6 นะครับ จากชาวลาว ชาวลาวคนนี้นะครับ ให้มุมมองว่า backpacker จำนวนมากเคยมาเที่ยวลาวในสมัยก่อนนะครับปายเป็นสถานที่ยอดนิยมแห่งใหม่ของพวกเขา กิจกรรมคล้ายๆ วังเวียงสปปลาวหวังว่าพวกเขายังจะกลับไปเที่ยววังเวียง และเพลิดเพลินกับบรรยากาศที่สวยงามของวังเวียงอีกครั้งนะครับ ก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับผม และสมจิตจะมาสรุปอีกทีนะครับ เกี่ยวกับประเด็นของชาวลาวนี้นะครับ เรามาท้ายด้วยมุมมองสุดท้ายจากชาวไทยนะครับ ชาวไทยคนนี้นะครับตั้งคำถามขึ้นมาว่าฉันมีหนึ่งคำถาม คุณเก็บกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์และกระเป๋าไว้ที่ไหนเมื่อคุณล่องห่วงยางในแม่น้ำนะครับ ต่อกับคำถามดังกล่าวนะครับ ทางคุณนาตาลีและคุณคาร์ลสก็ตอบกลับไปว่า พวกเราเก็บทุกอย่างไว้ในห้องพักในโรงแรม ยกเว้น เงิน ซึ่งเราเก็บไว้อยู่ในกระเป๋ากันน้ำและ GoPro ที่พวกเรากำลังถ่ายวิดีโออยู่นะครับ เจ้าหน้าที่แนะนำว่าอย่านำสิ่งของที่มีค่ามาด้วย แต่พวกเราก็เก็บรองเท้าและเสื้อผ้าไว้บนรถบรรทุกนะครับ และบางคนก็เก็บกระเป๋าไว้ที่รถบรรทุกด้วยนะครับ นั่นก็เป็นคำตอบที่แคลัสและคุณนาตาลีตอบกลับไปยังคำถามของคนไทยนั่นเองนะครับ นั่นก็เป็นมุมมองของชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ สรุปก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ แม้จะเคยมีที่อื่น แม้ว่าจะเป็นที่วังเวียง สปป ลาวนะครับ แต่ไม่เยอะแบบนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มเล็กๆ แต่นี้ต้องบอกเลยว่า Only in ป้าย Thailand ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่นักท่องเที่ยว รวมไปถึงชาวไทยและชาวลาวด้วยนะครับ และขอให้ชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวไทยและบรรดาประเทศอ้อมข้างให้เยอะนะครับ เศรษฐกิจจะได้โตขึ้น หรือว่าดีกว่าที่เป็นอยู่ โดยเฉพาะช่วงที่เป็นวิกฤตและเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม แน่นอนว่าเมื่อก่อนก็ปรากฏเห็นที่วังเวียง ที่หนองเขียว สปป ลาวนะครับ และก็ที่ประเทศไทยก็หลายที่ แต่ไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ครั้งนี้ดูจากคลิปวิดีโอของคุณนาตาลีและคุณคาร์ลอสก็มีอยู่ 250 คนนะครับ ที่ไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ และแต่ละวันก็จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่แตกต่างกันออกไป ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ๆ สำหรับประสบการณ์ท้าทายหรือว่าบ้าคลั่ง ชาวต่างชาติก็จะอุทานออกมากันว่า crazy, it's so crazy นะครับ มันไม่ใช่ว่าเป็นบ้านะครับ มันคือเหตุการณ์ที่แบบว่าเราไม่ได้คาดคิดนะครับ มันเหลือเชื่อ มันบ้าคลั่งนะครับผม มันเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นนะครับ คำว่า crazy ในที่นี้ก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงความตกใจหรือว่าไม่คาดคิดนะครับ ก็เป็นเรื่องราวดีๆ และก็เป็นสถานที่ที่น่าไปสัมผัส แต่ที่แปลกใจก็คือมีแค่ชาวต่างชาติ ไม่มีคนไทยแม้แต่คนเดียวนะครับผม นอกจากเจ้าหน้าที่เท่านั้นนะครับ ก็เป็นเรื่องราวดีๆ และขอให้เจริญเจริญ ขอให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆนะครับ พี่น้องชาวไทย นั่นก็เป็นมุมมองของสมจิตนะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆมีมุมมองอย่างไร สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลย และใน EP นี้ถ้าสมจิตนำเสนอผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ พี่ๆ FC ทั้งหลาย ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ สมจิตขออวยพรให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทอง ซื้อได้ขายมาน ขอให้มีความสุขในชีวิตส่วนตัว ชีวิตครอบครัว และชีวิตการทำงาน ก่อนจากกันในวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี และเจอกันใหม่ EP หน้า เจอกันนะครับ